สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับข่าวนอกสนามค่ะ ข่าวนอกสนามของเรานะคะ ก็ยังคงเกาะติดนะคะในเรื่องของการปลดโค้ช ในที่นี้ไม่ใช่โค้ชลับนะคะ แต่เป็นโค้ชที่ดูแลทีมฟุตบอลนั่นเองค่ะ ไหนๆนะคะ ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยเราก็พูดถึงการปลดนะคะ ตัว แกรมเมอร์พอตเตอร์ไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็เลยขอมาพูดถึงนะคะ พอดีไปเจอมาว่าได้รวบรวมนะคะว่ามีทีมไหนบ้างนะคะที่ เหล่าสโมสรนะคะ ปลด โค้ชหรือว่ากุนซือเนี่ยออกจากทีมนะคะ ก็พอดีไปเจอรวบรวมมาก็เลยเอามาพูดถึงกันสักหน่อยค่ะ อันนี้เนี่ยพูดถึงในส่วนสโมสรพรีเมียร์ลีกนะคะ ปี 2022-23 เท่านั้นนะ และบอกเลยว่า เหมือนสร้างสถิติทุกคน คือสถิติในรอบเนี้ยปลดโค้ชไปแล้วทั้งหมด 12 คนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่าว่ามีใครกันบ้างนะคะ คืออย่างน้อยล่าสุดเราก็รู้แล้วว่าตัวพอตเตอร์เองเนี่ยเขาถูกปลดนะคะ จากการเป็นกุนซือของทางเชลซีนะคะ เป็นได้ประมาณ 7 เดือนมาทุกคนประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามี ทีมไหนนะคะ แล้วก็มีใครบ้างค่ะ มาดูกันเลย อันนี้ก็คือไม่ได้ถูกเรียงแบบจาก ก่อนไปหลังหรือหลังไปก่อนนะคะ อันนี้ เอาแบบที่ได้ข้อมูลมา เริ่มจากโทมัส ทูเคิลนะคะ คนนี้นี่ถูกปลดจากเชลซีค่ะ ราล์ฟ ฮาเซน ฮุสเทิลนะคะ คนนี้ปลดจากเซาท์แฮมป์ตันค่ะ บรูโน่ ลาสนะคะ ถูกปลดจากวูฟแฮมป์ตันค่ะ แฟรงค์ แลมพาร์ด ถูกปลดจากเอเวอร์ตันค่ะ สกอตต์ ปาร์เกอร์ ถูกปลดจากบอร์นมัธค่ะ สตีเวน เจอร์ราร์ดนะคะ ถูกปลดจากแอสตันวิลล่าค่ะ เบรนแดน โรเจอร์นะคะ ถูกปลดจากเลสเตอร์ซิตี้ค่ะ แฟรงค์ แลมพาร์ด ถูกปลดจากเอเวอร์ตันค่ะ นาธาน โจนส์ ถูกปลดจากเซาท์แฮมป์ตันค่ะ แพทริก วิเอราถูกปลดจากคริสตัลพาเลซค่ะ เจสซี่ มาร์ชค่ะ ถูกปลดจากลีดยูไนเต็ดค่ะ เกรแฮม พอตเตอร์ถูกปลดจากเชลซีค่ะ อันโตนิโอ คอนเต้ถูกปลดจากสเปอร์ค่ะ นี่ถือเป็นการรวบรวมมาแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีอีกข้อมูลหนึ่งนะทุกคน เพราะว่าเรื่องนี้ก็ ถูกพูดถึงนะคะ ในหนังสือพิมพ์ของ Daily Mail นะคะ ของฝั่งอังกฤษค่ะ คือตอนนี้มันมีข่าวออกมานะคะว่าตอนนี้ กำลังจะมีคนเนี่ยมานั่งเป็นกุนซือคนใหม่นะคะ ของทางเลสเตอร์นะคะ แทนโรเจอร์สนะคะ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเขาเนี่ยเล็งใครไว้นะคะ เขาบอกว่า เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ได้มีการเฟ้นหากุนซือคนใหม่นะคะ แทน เบรนเดส โรเจอร์สนะคะ ที่เพิ่งโดนปลดจากตำแหน่งนะคะ เมื่อประมาณต้น เดือนเมษาที่ผ่านมานะคะ หลังจากสิ้นสุดการทำงานกับสโมสรนะคะ ที่เขาทำมาประมาณ 4 ปีแล้วทุกคน โดยที่ โรเจอร์สนะคะ เซ็นสัญญา 5 ปีครึ่งนะคะ ตั้งแต่ประมาณปลายประมาณช่วงเดือนธันวาปี 2019 นะคะ แล้วก็ได้ใส่เงื่อนไขชดเชยไว้สูงถึง 10 ล้านปอนด์หรือ 4,200 ล้านบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื่องจากการยกเลิกสัญญาเนาะ ก็เป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะคะ ส่วนเกมลีกนะคะกับ แอสตันวิลล่าวันอังคารที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ย ตัวอดัม แซดเลอร์นะคะ สตาฟโค้ชชุดใหญ่และไมค์สตาวเนี่ย เป็นโค้ชผู้รักษาประตูทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราวนั่นเองค่ะ สำหรับกุนซือที่มีลุ้นว่าจะได้รับตำแหน่งแทนโรเจอร์สนะคะ โรเจอร์สนะคะ ก็น่าจะมีเจสซี่มาร์ชนะคะ ราฟ ฮาเซฮุสเทิร์นนะคะ ราฟาเอล เบนิเตสนะคะ ก็คือมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ เขา เนี่ยพาทีมหนีการตกชั้นมาค่อนข้างดีนะคะ ขณะที่อาร์ตี้ ฮูสเตอร์นะคะ อดีตกุนซือโบรุสเซียเนี่ย เขาก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันค่ะว่าใครนะคะ จะมาแทนที่และใครนะคะ จะได้เป็นกุนซือที่จะพาทีมนะคะ ไปลุ้นถ้วย ไปลุ้นรางวัลค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นการอัปเดตนะคะ ในแต่ละทีมที่เกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะ สามารถหาอ่านได้ค่ะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็อยู่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็จะไปลุ้นในส่วนของ นักฟุตบอลนะคะที่มีการซื้อตัวค้าแข้งหรือว่ายืมตัวต่างๆนะคะตอนนี้ก็เป็นเรื่องของกุนซือกันหน่อยแล้วเนาะเพราะว่ากุนซือเนี่ย นอกจากหมดสัญญาถูกปลดนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่คือมีเยอะมากทุกคนหรือแม้กระทั่งนักเตะที่แปลตัวเองมาเป็นกุนซือเป็นโค้ชก็มีนะเดี๋ยวต้องมาอัปเดตกันเรื่อยๆค่ะเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยอาจจะเปิดทีวีกันมาแล้วแบบเอ๊ะทำไมคนนี้มาดูแลทีมนี้หรือว่าเอ๊ะทำไมนักเตะคนนี้ถึงย้ายมาเป็นโค้ชของทีมนี้อะไรแบบนี้อาจจะมีและเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยขอบคุณทุกท่านติดตามและพูดคุย แล้วก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ